The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money and the Family นะครับ การเงินดีครอบครัวมีความสุขกับผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะฮะ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับที่เราคุยกันนะครับสำหรับการเงินที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเงินในสภาวะไม่ปกติเลยนะครับ เป็นสภาวะที่ มีวิกฤตนะมีวิกฤตหลายๆครั้งพอมีวิกฤตเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมากระทบกระเทือนกับการเงินเราอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในปัจจุบันเป็น วิกฤตนะครับเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ ซึ่งก็จะมีผลกระทบใหญ่ๆเลยนะครับก็คือเรื่องของรายได้นะครับซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย หลายท่านนะครับอาจจะถูกให้ออกจากงานโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่โตเลยนะครับบางคนอาจจะถูกลดวันทำงานซึ่งลดวันทำงานก็จะไปลดเงินเดือนด้วยหลายคนถูกตัดค่าล่วงเวลาหรือ overtime นะครับบางคนก็อนุญาตนะครับถูกอนุญาตเรียกว่าถูกดีไหมถูกอนุญาตให้พักอยู่กับที่ทำงานอ่าโทษทีฮะให้พักอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ได้เงินเดือนนะครับหรือ live without pay นะฮะก็ เหนื่อยกันนะครับเหนื่อยกันพอสมควรในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่า ถ้าเป็นในช่วงเวลาปกติเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะมีภาระค่าใช้จ่ายเรามีภาระหนี้สินแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังมีรายได้อยู่เนี่ยมันก็ยังถือว่าพอที่จะสู้กันไปได้นะฮะพอที่จะสู้กันไปได้แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยครับที่บริหารจัดการการเงินกันแบบตึงเปรี้ยเลยนะบางคนก็ตึงเปรี้ยกันมาตลอดเวลาแล้วก็มาถึงจุดนี้เนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเมื่อรายได้ลดหรือรายได้หายไปเนี่ย ผมก็ มั่นใจเหลือเกินว่าหลายๆคนก็จะประสบปัญหาทันทีเข้าข่ายประสบปัญหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย นะครับผมจะให้เป็นคำแนะนำดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ลองหยิบจับแล้วก็นำไปใช้นะครับเพื่อเป็นแนวทางดูนะครับข้อที่หนึ่งครับ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับทุกๆวิกฤตเลยฮะสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง รักษาไว้ให้อยู่กับเนื้อกับตัวมากที่สุดก็คือสติฮะ ก็คือสติเลยนะครับ เรื่องในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเราจะได้ยินข่าวนะครับได้ยินเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งมีทั้งจริงทั้งลวงเนี่ยมากันเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ บางทีการเสพข่าวหรือบริโภคข่าวที่มากเกินไป นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ดูแหล่งข้อมูลด้วยว่ามาจากไหนนะครับยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า ความเสี่ยงที่เราจะได้รับข้อมูลผิดๆเนี่ยมีอยู่สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นเราต้องระแวดระวังนะครับแล้วก็ไตร่ตรองกับข้อมูลที่ได้รับให้ดี นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าเราเราไม่เตรียมพร้อมให้ดีนะครับเราไม่มีสติเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการจับจ่ายอะไรที่ผิดปกติไปได้อย่างเช่นเรื่องของการกักตุนต่างๆนะครับ เงินที่มีไว้บริหารค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีอยู่ไม่เยอะอยู่แล้วและเรายังต้องมากักตุนอะไรอีกเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้น มีสตินะครับ ตระหนักได้แต่อย่าตระหนกนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับบริหารจัดการอย่ามัวแต่ดราม่านะครับอีกเรื่องหนึ่งคือต้องไม่ดราม่าเลยช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราดราม่ามากเกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับบางคนกังวลว่าเนี่ยตกงานแล้วจะเอาอะไรกินนะครับแล้วก็บ่นก็ท้อเขียนอยู่บน Facebook อยู่นั่นแหละ นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าดราม่าไม่เคยแก้ปัญหาอะไร นะครับแล้วก็เรายิ่งพูดยิ่งบ่นนะครับมีเพื่อนมาช่วยกันนะหารืออภิปรายซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆที่เป็นดราม่าเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งทุกข์ไปกันใหญ่ยิ่งขาดสติไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาแบบนี้ดึงสติกลับมานะครับแล้วกลับมามองที่เนื้อปัญหานะครับเป็นข้อที่หนึ่งครับสติสำคัญที่สุด ฟังหูไว้หูนะครับมีเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีสติให้มากๆข้อที่สองครับการทบทวนตัวเองที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการมานั่งวางแผนการเงินกันจริงๆจังๆข้อที่สองเนี่ยผมชวนพวกเราวางแผนการเงินครับวิธีวางแผนการเงินทำยังไงการวางแผนการเงินก็คือการนั่งทำงบการเงินแบบจริงๆจังๆนะครับลองประเมินรายรับนะฮะโอเคมันจะขาดจะหายไปอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละแต่ให้เรามารู้กันเลยฮะถ้าตกงานโอเครายรับเป็นศูนย์แล้วยังไงรายจ่ายมีอะไรบ้างถูกไหมครับมานั่งไล่เรียงรายรับรายจ่ายเอาแบบจริงๆจังๆตลอดหกเดือนข้างหน้านี้ผมคิดว่าไวรัสอาจจะอยู่กับเราอีกสักสามเดือนหกเดือนผมก็ไม่แน่ใจเราลองประเมินไปข้างหน้าหน้าหน้าตาของงบการเงินตัวนี้เนี่ยนะครับที่เรียกว่างบรายรับรายจ่ายเนี่ย หน้าตามันจะคล้ายกับบัญชีครัวเรือนฮะ ให้เราทำบัญชีครัวเรือนคล้ายๆกันเลยแต่ทำแบบประเมินประมาณไปข้างหน้าคาดการณ์ว่าจะมีรายรับมาเท่าไหร่ไอ้ที่บอกว่าน้อยเนี่ยมันน้อยเท่าไหร่แล้วมีรายจ่ายอะไรบ้างเขียนมาให้เต็ม นะฮะจากนั้นมาพิจารณาว่าขาด ขาดเหลือเท่าไหร่ในแต่ละเดือนเพื่อที่เราจะได้วางแผนจัดการเห็นไหมเนี่ยดีกว่าดราม่าเยอะมากเลยเห็นไหมฮะเรามาดูเลยฮะเมษาจะเกิดอะไรพฤษภาจะเกิดอะไรมิถุนาจะขาดเท่าไหร่ถูกไหมกรกฎาถ้ากลับมาฟื้นมันจะดีขึ้นไหมเห็นไหมมันเห็นตัวเลขอ่ะเราจะไม่เอาประเภทแนวที่ว่ามานั่งบ่นนั่งบ่นนั่งบ่นแล้วก็ไม่แก้ปัญหา พอเราเห็นปุ๊บนะฮะพอเห็นตัวเลขการเงินปุ๊บเราจะได้ชัดเจนแล้วว่าแต่ละเดือนขาดเหลือไหมถ้าไม่ขาด ถ้าทำแล้วมันเป็นบวกเฮ้ยโค้ชมันยังบวกอยู่แฮะ ถ้ามันยังบวกอยู่ก็ให้รักษาวินัย เพราะว่าตัวเลขบนกระดาษกับการบริหารจริงๆเนี่ยเรามีเรื่องที่ถูกกระตุ้นเร้าให้จ่ายไม่เหมือนกัน คุณวางแผนมาดีๆเอ้ารายรับหักรายจ่ายเหลือนี่นาแต่ละเดือนยังพอไปได้ พอมีข่าวมาถูกไหมตื่นเต้นนะเข้าระยะสามระยะสี่ระยะห้ากักตุนถูกไหมฮะไม่ฟังอีลาค่าอีลมไปเลยอ้าวกลายเป็นเงินก็ออกไปจากกระเป๋าจนไม่พอได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบวกให้รักษาวินัยแล้วถ้าเป็นลบล่ะโค้ชอ่ะเป็นลบมาดู ก็มาแก้กันทีละ step นะฮะ มาแก้ step แรกก็คือเข้าไปในข้อที่สามเลยข้อที่สามก็คือมาดูรายจ่าย มีรายจ่ายตัวไหนปรับลดได้บ้าง ถ้าเป็นรายจ่ายเรื่องการกินอยู่นะครับอันนี้ต้องใช้คำนี้เลยฮะอัญเชิญเลยฮะ อัญเชิญบุคคลในครอบครัวมานั่งคุยกัน นะครับเอาภาคสมัครใจก่อนนะครับมีอะไรที่แต่ละคนจะช่วยจะลด นะฮะจะทำให้การเงินของครอบครัวผ่านวิกฤตไปได้ นะครับภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยจะว่าไปมันก็เหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรต้นทุนที่มันเกิดขึ้นในแต่ละเดือน ถ้าเราบริหารจัดการตรงนี้ให้มันต่ำได้ถูกไหมฮะมันก็ทำให้ สภาพคล่องมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็นั่งคุยเลยฮะรายจ่ายตรงไหนใครจะช่วยอะไรได้บ้าง นั่งพูดคุยนั่งปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็ทำตัวเลขกัน เราอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่น้อยลง ปรับลดรายจ่ายกับลูกนิดนึงอ่ะลูกไม่ต้องไปโรงเรียนและช่วงนี้พ่อขอนะฮะให้ค่าขนมลดลงได้ไหมอะไรต่างๆนะครับรายจ่ายต่างๆที่ นะครับ เรียกว่าใช้จ่ายโดยที่แต่ก่อนก็ไม่ต้องไปกังวลหรือไม่ต้องระมัดระวังอะไรตอนนี้ก็ได้เวลาทบทวนนะครับเชื่อผมไหมฮะในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราจะได้เห็นโอกาสในการปรับลดค่าใช้จ่ายแล้วเราจะได้เห็นเลยครับว่าอะไรคือ need อะไรคือ want เราจะเห็นชัดแล้วก็เคลียร์มากๆนะฮะ ทีนี้เวลาปรับลดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีรายจ่ายอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมันถ้าปรับลดได้มันจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยแต่ถ้าไม่ไปปรับไม่ไปลดมันเนี่ยมันก็เป็นรายจ่ายที่เราจะไปนะอยู่ดีจะไปจ่ายน้อยลงโดยที่ไม่คุยกับเขาก็ไม่ได้ก็คือรายจ่ายประเภทหนี้สิน นะครับในช่วงเวลาแบบนี้ธนาคารแต่ละธนาคารตอนนี้อ้าแขนเลยฮะ นะครับมีเงื่อนไขชัดเจนเลยนะครับขอให้เข้าไปคุยกับเขา เข้าไปคุยเลยครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ธุรกิจ นะฮะหนี้บ้านนะฮะหนี้รถหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเข้าไปเจรจาเลยแม้แต่นอกระบบช่วงเวลาแบบนี้ผมยังอยากให้เราไปคุยกับอาเจ๊อาเฮียที่ปล่อยกู้เลยฮะว่าลดหน่อยเพลาหน่อยเบาหน่อยได้ไหมนะฮะปรับดอกเบี้ยได้หน่อยได้ไหมสิบต่อเดือนที่คิดกันโหดๆเหลือเกินเนี่ยขอสักสองก่อนได้ไหมเฮียตอนนี้แย่ตอนนี้หนักแล้วถูกไหมฮะอันนี้มันก็ต้องช่วยต้องคุยกัน ถ้าเราไปเจรจาก็จะได้ประโยชน์พอสมควรทีนี้ผมติงนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่ผมแนะนำแบบนี้ไปก็จะกลับมาตอบว่าเข้าไปคุยแล้วโค้ชไม่เห็นเขาจะช่วยอะไรเลยผมก็เลยต้องถามว่าไปถามเขาว่าอะไร เดินเข้าไปในแบงค์แล้วบอกว่าตอนนี้แบงค์มีมาตรการลดดอกเบี้ยช่วยอะไรบ้าง คือเราไม่ได้ไปเราเจรจาเราเหมือนกับเราไปถามแบบลอยๆฮะ เราไม่ได้แบกแฟ้มแบกอะไรไปเลยถูกไหมเออเอาสลิปเงินเดือนให้ดูเลยเงินเดือนเดือนล่าสุดเนี่ยถูกหักไปเหลือเท่านี้ ถูกไหมนี่นะใบแจ้งหนี้มีหลายรายการมากเอาไปให้เขาดูสิฮะ เราจะได้บอกเขาได้ว่าเนี่ยจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือแหละเพราะว่ามีหนี้อยู่หลายรายการผ่อนทุกรายคงไม่ไหวเหมือนแต่ก่อน เขาเตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารเตรียมสลิปเงินเดือนไปถูกไหมเตรียมบัญชีที่เงินเดือนวิ่งผ่านเนี่ยเนี่ยค่ะว่าทุกวันที่ยี่สิบห้าเคยมีบัญชีวิ่งผ่านตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะตกงาน ถูกไหมฮะไปไล่เรียงไปคุยเอาเอกสารไปคุยกับเขาหน่อยไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยผมว่านี่ใช้ไม่ได้ ถูกไหมฮะแล้วก็มาบอกว่าแบงค์ไม่ช่วยอะไรเลยเราต้องไปเจรจาก่อน อันนี้สำคัญมาก อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าเราจะไปคุยเจรจาอะไรกับเขาเนี่ยเราต้องไปในตอนที่สภาพเรายังโอเคอยู่อย่าไปปล่อยให้ตัวเอง ผิดนัดชำระเข้าไปแล้วเบี้ยวจ่ายเข้าไปแล้วถึงไปคุยอันนี้มันเสียของฮะ เนอะแล้วก็บอกว่าเขาไม่ช่วย คนเราเนี่ยจำคำนี้ไว้เลยนะฮะเรื่องการเงินบอกก่อนเรียกว่าชี้แจงบอกทีหลังเรียกว่าแก้ตัว ไม่ไหวแล้วก็เดินเข้าไปคุยเจรจาบอกไปเลยว่าถ้าแบงค์ไม่ช่วยก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่มีจ่ายจริงๆแบงค์พอจะมีวิธีไหนที่จะช่วยบรรเทาอะไรให้เราได้บ้างไหมแบไตกันไปเลยฮะแล้วก็บอกในเชิงขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือไปเลย แบบนี้ง่ายกว่าเตรียมเอกสารไปประกอบอธิบายให้เคลียร์ให้ชัดเจน ไม่ใช่ไปลอยๆเขาก็ไม่รู้จะช่วยใครช่วยยังไง นะฮะอันนี้ก็ฝากกันไว้ นะถ้าเราเข้าไปเจรจาหนี้ได้อย่างเงี้ยนะครับมาตรการตอนนี้ที่แบงก์ออกมาช่วยกันขานรับพร้อมกันหมดคือก็คือยังไม่ต้องจ่ายต้นก็ได้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ย ฟังตรงนี้หลายคนบอกโอ้โหน่าจะต้องไม่ต้องจ่ายเลยไอ้แบบนั้นก็มีฮะพักชำระไปเลยก็มีแต่มันต้องไปเจรจาเป็นเคส by เคสกรณี by กรณี นะฮะเออแต่ว่าไอ้ลดจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนี่ก็เบาไปเยอะแล้วล่ะลองคิดดูว่าบ้านสักสามล้านผ่อนสักเดือนละหมื่นแปด หมื่นแปดเนี่ยอาจจะเป็นดอกสัก ห้าพัน เจ็ดพัน อ่ะเราก็เจาะดอกเรามีหน้าที่ต้องจ่ายครับเพราะเราเป็นเราเป็นคนกู้เขาอะ เรามีสัญญาที่ต้องจ่ายอ่ะก็ต้องจ่ายดอกไปก่อนแต่ต้นอีกหมื่นกว่าบาทก็ไม่ต้องจ่ายมันก็ช่วยเบาบางลงไป นะฮะหรือจะไปเจรจาขอจ่ายดอกอีกสักแค่ครึ่งเดียวก็ไปเจรจาดูช่วงเวลาแบบนี้ ผมต้องบอกอย่างนี้ฮะคนที่พยายามคนที่สู้นะครับคนที่ยืนหยัดเพื่อจะหาทางแก้ปัญหาเอาตัวรอดมันก็จะรอดไงฮะ แต่ถ้าเราก็บอกว่าโอ้ยถามลอยๆถามง่ายๆเหมือนก็ไปซื้อขนมขายไหมไม่ขายเอาไม่ขายแยกย้ายไม่โถโถคุยกับเขาซะหน่อยเขาเน่ะยังไม่ได้เดือดร้อน <laughs> เพราะว่าเขาเป็นธนาคารเราน่ะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องงัดทุกมุกทุกอะไรต่างๆไปเจรจากับเขา นะฮะอันนี้ผมผมฝากนะฮะผมฝากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าแค่แหมฟังโค้ชแล้วโค้ชก็บอกแม่พูดเหมือนง่ายจังเลยอ่ะต้องไปคุย นะต้องไปคุยอยากรอดไหมอยากรอดก็ต้องจริงจัง นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ ข้อที่สามฮะถ้าปรับลดทุกอย่างเจรจากับเจ้าหนี้ทุกรายมันก็ยังไม่รอดอะโค้ชอันนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจนะว่าแสดงว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณสร้างภาระหนี้ไว้เกินตัวมากๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราก็มาแก้กันแล้วกันนะวิธีการก็คือนะฮะเราอาจจะต้องมองหาเรื่องของรายได้เพิ่ม มองหาเรื่องรายได้เพิ่มโอ้โหโค้ชช่วงนี้ใครจะมาซื้ออะไรเพิ่ม ผมก็ไม่ได้บอกว่าทำช่วงนี้แล้วมันจะได้เงินทันทีแต่มันก็ต้องเตรียมการพร้อมไว้หรือเปล่า คุณเริ่มทำกิจการอะไรมันก็ไม่ได้ทำได้เงินตั้งแต่วันแรกหรอกครับแต่ว่าพอมันทำไปเรื่อยๆมันก็จะเจอช่องทางหาทางไปเรื่อยๆรูปแบบรายได้แบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำก็คือการสร้างรายได้จากความรู้ นะฮะคุณเคยเรียนจบอะไรมาคุณเคยฝึกอบรมอะไรคุณมีงานอดิเรกอะไรที่คุณถนัดและคุณชื่นชอบนะฮะคุณมีเครือข่ายสายสัมพันธ์อะไรที่พอจะมาต่อยอดได้โยนมันลงไปในโซเชียลมีเดียหมดเลยครับ ความหมายคือถ้าคุณทำงานอดิเรกอะไรได้ลองหยิบงานอดิเรกของคุณใส่ลงไปใส่ลงไปใน Facebook ใส่ลงไปในโซเชียลมีเดียของคุณนะเพื่อให้คนเห็นถูกไหมถ้าทำอะไรได้เป็นงานอดิเรกเอากล้องมาเลยฮะกล้องมือถือที่เคยซื้อนะเครื่องดีๆสักเครื่องนึงที่คุณมีอ่ะคุณก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเลยแล้วก็สอนทำลงไปใน YouTube ถูกไหมขอหลักการอย่างเดียวคือทำเป็นประจำทุกวัน ทำต่อเนื่องอย่าได้หยุดนะอย่างน้อยคุณก็อาจจะได้ค่าโฆษณาทาง YouTube มาโอเคไหมผมมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเงินเดือนไม่เยอะหรอกครับ รวมขึ้นวอร์ดขึ้นอะไรก็ประมาณหมื่นนิดๆเคย ตกชีวิตตกต่ำดำดิ่งถูกไหมสามีรายได้หายเขาก็ต้องหารายได้เพิ่มผมก็แนะนำเขาว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลสาขาไหนล่ะเขาบอกว่าเป็นผดุงครรภ์ผมก็บอกเอ้าความรู้เรื่องการดูแลครรภ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นคนที่มีลูกเขาก็อยากจะรู้วิธีการดูแลที่ถูกต้องทำอย่างไร ทำไมเราไม่เปิด Facebook แล้วก็เขียนข้อความดีๆแนะการแนะนำดีๆวันละหนึ่งข้อลง Facebook ทุกวันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดโมงเช้าเที่ยงหรือหนึ่งทุ่มไม่รู้ลงเป็นประจำทุกวัน จากนั้นถ้าถ่ายเป็นวิดีโอแนะนำได้เอาหลังฉากเป็นห้องทำงานของเราก็ได้แล้วก็เล่าวิธีการดูแลคุณแม่ในช่วงเวลาสี่เดือนแรกต้องดูแลอะไรคุณพ่อจะดูแลเรื่องอารมณ์ให้คุณแม่ได้อย่างไรเห็นไหมฮะอ่าเขาก็ทำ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 แต่ก่อนก็ถ่ายเอากล้องมาเนี่ยผมเผ้าก็ไม่ได้หวีหน้าตาก็ไม่ได้แต่งก็พูดแนะนำไปทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเริ่มมีแฟนเพจเริ่มมีคนติดตาม YouTube ก็มีคนหลังไมค์มาถามว่าทำไมไม่เปิดคอร์สให้คำแนะนำไปเลย ก็ปรากฏว่าไปเปิดคอร์สคอร์สหนึ่งเก็บ หนึ่งพัน บาทเรียนสามชั่วโมงเห็นไหมฮะแล้วก็มีคนเรียนสามสิบคนอันนั้นแน่ใช้ได้ได้มา สามหมื่น หักลบลบหนี้เรื่องของค่าเบรกค่าอะไรก็ได้ สองหมื่น นี่มากกว่าเงินเดือนอีกครับไปไปมามาคนมาเรียนก็เลยขอต่อว่าเอ๊ะอย่างนี้ รับดูแลต่อเนื่องเลยได้ไหม ถูกไหมฮะก็ให้ค่าจ้างกันอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้มีแฟนเพจประมาณ หกเจ็ด พันคนแล้วก็เดี๋ยวนี้ถ่ายลง YouTube ก็สวยแล้วนะครับแต่งหน้าทาปากแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณมีความรู้อะไรบ้างแต่ผมอยากจะบอกครับว่าความรู้มันเปลี่ยนนิยามไปแต่ก่อนมันคือความรู้ที่เรียนเพื่อจะจบให้ได้ใบปริญญาเดี๋ยวนี้ความรู้คืออะไรก็ต่างๆก็ได้ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราอยากทำได้เราเลี้ยงสุนัขไม่เป็นฝึกสุนัขไม่เป็นเราสอนได้เราก็สอนลง YouTube สอนลง Facebook เราทำอาหารเป็นเราก็แนะนำผ่าน YouTube ผ่าน Facebook เราร้องเพลงเพราะก็ร้องลงไปใน YouTube Facebook สอนคณิตศาสตร์ได้ก็ใส่ลงไปถูกไหมฮะเออเราทำประดิษฐ์อะไรได้ก็ใส่ลงไปเห็นช่องทางหนึ่งสำหรับคนต้นทุนต่ำก็คือขายความรู้คำถามฮะ ถ้าเรารู้ว่าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้เวลาแล้วเรายังไม่เริ่มแล้วเราจะเริ่มวันไหน ถูกไหมฮะมีคนทำเยอะแล้วคนทำเยอะแล้วแต่ละแต่คนที่มาดูคนที่มาชอบก็คนละสไตล์ ถูกไหมฮะลองทำการโปรโมตตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียว่าเราเป็นคนมีความรู้จากนั้นเดี๋ยวโอกาสต่างๆมันอาจจะตามมา วันที่คุณกำลังเป็นหนี้คุณตกงานอยู่บ้านคุณก็อาจจะทำไอ้หนี้ขนานกันไปหรืออาจจะทำอะไรค้าค้าขายขายได้หมดเลยอ่าแล้วถึงจังหวะหนึ่งแหละฮะถูกไหมไวรัสมันผ่านไปคุณก็มีทักษะพร้อมมีแฟนเพจพร้อมมีอะไรพร้อมที่คุณจะต่อยอดไปได้ ลูกศิษย์ผมมีคนหนึ่งทำอะไรก็ไม่เป็นฮะแต่รู้ว่าเพื่อนเนาะ มีโรงงานขายเครื่องสำอางนะถ้าเป็นยุคนี้อาจจะเป็นเจลล้างมือก็ได้ถูกไหมก็เลยไปติดต่อขอเขาว่าทุนไม่ค่อยมีแต่อยากจะทำการตลาดให้ขอตัวผลิตภัณฑ์มาเป็นตัวอย่างได้ไหมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงโฆษณาใน Facebook ถูกไหมฮะแล้วก็ไม่ได้บูสต์โพสต์ด้วยนะก็โฆษณาธรรมดาถูกไหมก็ขายได้ขายได้ก็สั่งเพื่อนมาแล้วก็ขอกินส่วนต่างเล็กๆน้อยๆมันก็พอเคลื่อนไปได้ไอ้คนไม่ยอมแพ้ครับยังไงมันก็มีทางออกมีทางไปเสมอนี่คือทางที่สามนะครับหาช่องทางสร้างอาชีพเสริมลองดูซิเรามีความรู้อะไรมีปริญญาบัตรจบอะไรมาหรือวุฒิอะไรที่เราเรียนจบมามันทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้ไอ้ของที่ทำประโยชน์กับผู้คนได้ทำเงินได้ทั้งหมด นะครับและสุดท้ายครับสิ่งที่ต้องระวังครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับคนขายโชคจะมานะครับจะบุกมาหาเรานะครับก็คือพวกแชร์ลูกโซ่ต่างๆในยุคที่คนกำลังข้าวยากหมากแพงกันเนี่ยนะคนขายโชคจะมาจะมาหลอกเราเรามีเงินอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วปัดโธ่ก็ยังจะมาหลอกเราอีกก็ให้ระมัดระวังอย่าเชื่อเรื่องคนขายโชคนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือแนวทางนะครับสี่ข้อที่ผมชวนคิดนะแล้วก็ชวนพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าการเงินเราตกอยู่ในสภาวะวิกฤตแบบนี้ได้รับผลกระทบเราควรเลือกอะไรระหว่างดราม่าหรือมาจัดการการเงินสี่ข้อมีสติทำงบการเงินวางแผนไปข้างหน้านะครับรับผิดชอบการเงินของตัวเองตั้งใจที่จะพาตัวเองผ่านวิกฤตให้ได้ สาม จัดการรายจ่ายเชิญคนในบ้านมาพูดคุยเจรจาหนี้ต่างๆเพื่อลดภาระตัวเองสร้างสภาพคล่องแล้วสี่ใช้ชีวิตนะครับบนทางที่เป็นทางตรงอย่าไปเชื่อทางลัดใดๆนี่คือโอกาสที่คุณจะผ่านพ้นวิกฤตนะครับและผมเชื่อครับในทุกวิกฤตฮะ ผมเชื่อว่าหลังจากปีหกสามผ่านไปอีกสามปีห้าปีจะต้องมีคนมาพูดว่าจากวิกฤตไวรัสโคโรนาในปีหกสามทำให้เขามีชีวิตการเงินที่ดีขึ้น เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากวิกฤตแล้วก็พาตัวเองมาสู่จุดที่ดีพาครอบครัวมาสู่ การเงินที่มีความสุขในขณะที่ผ่านไปอีกสามปีห้าปีจะมีคนบอกผมว่าชีวิตยังเจ็บจนมาตั้งแต่ปีหกสามมาจนถึงวันนี้ ผมเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะตัดสินใจทำวันนี้อย่างไรนะครับก็ฝากไว้สำหรับทุกๆคนและทุกๆครอบครัวที่กำลังเจอวิกฤตนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วถ้ามีเรื่องราวใดที่คุณอยากจะถามคำถามส่งคำถามมาทางเพจของ Money and the Family ได้เลยนะครับ ผมก็จะยินดีนะครับแล้วก็ยินดีตอบให้นะครับทิ้งคำถามไว้ที่โพสต์ได้เลยนะครับแล้วก็หรือจะมาที่หลังไมค์ไปที่ The Family Podcast ก็ได้ inbox ทิ้งคำถามไว้แล้วก็ฝากนะครับบอกเขาว่าให้รายการ Money and the Family ช่วยตอบหน่อยนะครับผมก็หยิบมาตอบนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขทางการเงินนะครับ ชีวิตมีวิกฤตก็ไม่ได้บอกว่าเราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าเราจัดสรรทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.